ค่ะคุณผู้ชมไปที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ รองอธิบดีกรมบังคับการสำนักพระราชวังค่ะเป็นผู้แทนพระองค์ในการถวายผ้าไตรพร้อมเครื่องสักการะแด่พระเทพวชิรญาณเนื่องในโอกาสอายุวัฒนะครบ 83 ปีค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลโทปนดแสงเทียนรองอธิบดีกรมบังคับการสำนักพระราชวังเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีถวายผ้าไตรน้ำสงพุ่มบัวพร้อมเครื่องสักการะและเครื่องไทยธรรมพระราชทานถวายแด่พระเทพวชิรญาณเจ้าอาวาสวัดหนองป่าพงที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 เนื่องในโอกาสครบอายุวัฒนมงคล 63 ปีโดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษหัวหน้าส่วนราชการฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นองค์กรภาคเอกชนภาคประชาสังคมเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงค่ะที่บริเวณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
โอกาสเดียวกันค่ะคณะกรรมการสร้างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกจานก็ได้ส่งมอบอาคารโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลโคกจานโดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนเหนือเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และร่วมกันส่งมอบให้กับดร.นายแพทย์พงศธรพอกเพิ่มดีรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้รับมอบ สำหรับอาคารโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกจานเริ่มก่อสร้างใน สาธารณะทุ่งสิมน้อย ซึ่งเป็นที่สาธารณประโยชน์นะคะบนเนื้อที่ 42 ไร่เศษประกอบพิธีตอกเสาเข็มอาคารหนึ่งหรืออาคารผู้ป่วยนอกค่ะต่อมาเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2566 ได้ประกอบพิธีตอกเสาเข็มอาคาร 2 อาคารผู้ป่วยในจนต่อการก่อสร้างก็มีความคืบหน้าจนแล้วเสร็จสมบูรณ์นะคะแล้วก็ได้ทำการบันทึกส่งมอบ ทำการบันทึกส่งมอบตามเจตนารมณ์ในโอกาสอายุวัฒนะครบ 83 ปี ของพระเทพวชิรญาณเลี่ยมทิติธรรมโมเพื่อให้การรักษาพยาบาลประชาชนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงต่อไปค่ะ